ตะวันไง พี่ตะวัน
ใคร
เขาเป็นคน
อ๋อ
อืมน่ารักมาก
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่ะมากลับมาเจอกันอีกเรื่องหนึงเนาะ
ค่ะผม
เป็นไงบ้าง
เอ่อติงตองนี่ <laughs> คือเรื่องนี้รู้สึกว่าเบาสมองจริงๆอ่ะแบบตั้งแต่ฟังจากพี่ชอตครั้งแรกแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากเล่นเลยเพราะรู้สึกว่าหมีกับซอนก็อยากเล่นเราพูดกันตลอดว่าอยากเล่น
อืม
rom-com
สนุกสนุกดีค่ะพอฟังฟังเรื่องเรื่องย่อจากพี่ชอตมาวันแรกผมแบบอยากเล่นเลยอยากถ่ายนั้น
อืม อืมอยากเป็นตัวเอง
ชอบมาก
ก็ก่อนนะ
แล้วตอนเวิร์กช็อปเป็นอะไรที่ไม่
ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้หนักเหรอ
ไม่เครียด
โอ้ยก่อนหน้านี้เหรอคะมันก็ฝืนๆนิดนึงนะในฮาร์โมนีอ่ะมันแบบ ซี อี โอ สาวแล้วแบบ
มีความเคร่งขรึม
ใช่ จริง
เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนได้ปลดปล่อย
แต่ ใช่ค่ะแต่มีติดนะเราแรกๆเลยมีติด character ของเรื่องฮาร์โมนีมาบ้างเพราะว่ามันเป็นคนรวยเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ ใช่ใช่
มันเป็นดราม่ากับ rom-com เนาะมันจะมีความจริงจังไม่เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่า คือเล่นเรื่องเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ยากเลยที่เจอก็คือรู้สึกว่าจริงๆมันต้องปล่อยสมองยิ่งกว่านี้อย่าไปคิดตามเยอะไม่งั้นมันจะดูเป็นคนเครียดเลย
แต่ได้ว่าในเนื้อบทก็ต้องมีการไว้กัน
ใช่ improvise เยอะเลยชอบมากนะ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่รู้สึกว่าโอเคถ้าถ้าเรารู้สึกอะไรเราก็เล่นไหลๆต่อไปเพราะตอนเวิร์กช็อปอะ improvise เยอะค่ะส่วนใหญ่ใช้ improvise มากกว่าไม่อยากไป fix บทเพราะว่ามันเป็น rom-com เนาะถ้าเราแบบ fix บทปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบ
อืมจังหวะ
จังหวะมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เห็นไผ่เขาบอกอะไรกันมาแล้ว
บอกแล้วแต่หนู เร็วๆนี้เลยค่ะ
หมายถึงว่าคิวเหรอคะคิวถ่าย
เร็วๆนี้เลยหนูพูดแบบ
เร็วแบบ
เอ้ยแบบหลับตาปุ๊บอุ้ยใช่เลย
เดี๋ยวน่าจะมีการโปรโมทว่าแบบเอ้ยเราถ่ายคิวหนึ่งกันวันไหนแน่นอนมี
ใช่ค่ะ
content เอ้ย content ใช่มี content ลงค่ะ
คอนเทนต์ค่ะ
เอาแล้วตัวเราต้องตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนะ
ในเมื่อมันความมันมันน่าจะชิลกับบทนี้
โอ้ยมันไม่ชิลนะมันแบบมันเป็นความแบบคือเอ้ยที่สิ่งหนึ่งที่เจอคือตอนที่เล่น comedy อะเราใช้ energy กันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ยิ่งขี่ควายอยู่กลางทุ่งนาลุยโคลนอย่างเงี้ยแบบโหยมันแบบเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ว่า
ใช่
นี่การเตรียมตัวคือนี่ครูบอกว่าหัดไปออกกำลังกายบ้างนะ
ให้ไปวิ่งให้ไปอะไรคือถ้าวันนั้นน่ะถ่าย pilot
เออ
ซีนแรกเสร็จอะ หอบต้องการน้ำเดี๋ยวนั้นเลยคือมันเหมือนแบบ
อ๋อ
พูดออกมาจากจากในท้องอะค่ะพูดแบบเยอะอะแต่สนุกดีชอบค่ะไม่ฝืนเลยไม่เหนื่อยเล่นได้ทั้งวัน
เออต้องเรียนเตรียมตัวดูกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่าเมื่อคืนนี้แบบรางวัลมา
ใช่ค่ะก็เอ้ยเมื่อคืนเมื่อคืนหนูเพิ่งได้รางวัลมา
เป็น change
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆเมื่อคืนเราเป็นงาน Change World เนาะซึ่งซึ่ง่ก็แบบเป็นงานชนกันพอดีแล้วก็เพิ่งทราบว่าได้รางวัลมาค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะหมีได้ยินมาว่ารางวัลนี้แฟนๆก็
ใช ใช่เป็นเป็นคะแนนโหวตจากแฟนๆเลย
ทุ่มมากๆเลย ใช่ค่ะขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนแบบทุ่มให้แบบลูกหมีซอนญ่าขนาดนี้นี่ก็เป็นแรงผลักดันในการจะสร้างผลงานดีๆโดยเฉพาะซีรีส์เรื่องถัดไปของพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแฟนคลับยังเหนียวแน่นแล้วก็ยังส่งกำลังใจให้เราอยู่เสมอ
อืม หมีว่าหมีกับซอนอะ แบบ หมีหมีว่าหมีกับซอนมีความแบบหมีเป็นตัวเองแม็กอีเวนว่าแบบอยู่กับซอนแล้วก็อยู่กับแฟนๆด้วยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
เราทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นครอบครัวใหญ่ๆของเรา ทุกปีครอบครัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปหาแฟนๆไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่ายังรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนหรือเป็นพี่น้องกันเสมอเลยอะ
ใช่ แล้วทุกคนก็ energy เดียวกันหมดเลย <laughs> เหมือนแบบว่าพอเข้ามาเป็น bestie ปุ๊บก็ได้เพื่อนได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วก็มาเป็นเพื่อนกับเราด้วยหนูรู้สึกว่าแบบทุกคนคือเพื่อนแบบ
อืม
แล้วเขาบอกไงว่าเมนยังไงก็แฟนก็เป็น
ครอบครัวจริง
ถูก
งั้นแหละ
ๆใช่
ต้อง ง่ายใช่ไหมคะเกี่ยวไหม
ลองอ่าน feed ดูได้ค่ะ
จริง
bestie เป็นเหมือนกับทุกคนเลยใช่
แล้วก็พอเป็นพอมีซีรีส์เรื่องนี้แฟนๆก็ตามหาแฟนมีตแล้ว
อืม
อย่างนี้เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไง
โหยโอ้
แฟนคอนครั้งแรกของพวกเราแล้วกันค่ะเมื่อวานก็เพิ่งประกาศไปเนาะเป็นชื่อชื่อครั้งแรกของเราชื่อชื่ออะไรนะ
อ๋อแฟน
Be My Valentine
รอบนี้
ส่วนรอบนี้เป็น fan con ชื่อว่า Be My Romance
ใช่ค่ะ หกเดือนหกค่ะเลขสวยด้วย
ใช่กดบัตรวันที่สี่เมษายนซึ่ง fan con มันจะยิ่งใหญ่กว่า fan meet นิดนึง โชว์จะจัดเต็มกว่าเดิม
อืม
จากเดิมที่เป็น fan meet fan meet จัดเต็มแล้วอันนี้จะเต็มยิ่งกว่าเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
ใช่
มากมายเตรียมตัว
อืม
ก็คือโชว์สี่ชั่วโมง
เลยค่ะ
โอ
โอ้โห้ สี่ชั่วโมง
แม่เอาว่าไงล่ะ
น่าจะมีโชว์แบบแม่ชอตกับพ่อเอสอยู่ในนั้นด้วย
เออ
เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเอ้ย
ถ้าหนูเอาขึ้นมาได้นะทุกคนมันคือประวัติศาสตร์นะคะ
ขอกรี๊ดดังๆเลยได้ไหมถ้าหนูเอาขึ้นมาได้จริงๆนะคะ
เออ อันนี้เป็น digital footprint ทุกคนคาดหวังแล้ว
คาดหวังแล้วคือไม่ได้มาดูลูกหมีซานะมาดู
ไปเอาแล้วก็คือต้องเตรียมตัวนะทีนี้พอมีคอนพอเป็นคอนก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่
มี ร้องมีเล่น
ใช
มีเต้นมี่โชว์ใช่ค่ะแต่มีก็เชื่อว่าคืออย่างแฟนมีครั้งที่แล้วอะพี่ชอตกับพี่เอ็ดอะให้อิสระในการคิดเรามากๆในการโชว์เนาะทำโชว์ครั้งนี้มันจะแบบมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นอะมีรู้สึกแค่คิดก็สนุกแล้วค่ะว่าแบบอยาก่ใส่ไอเดียของเราสองคนลงไปในโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช คือรอบที่แล้วมันมันสนุกมากจนแบบติดลมอ่ะเต้นเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรอบนี้คิดว่าน่าจะ เอาให้มันกว่าเดิมเอาให้สุดกว่าเดิมคืออยากให้ bestie ลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้
แต่ว่ามีโจทย์มีโจทย์มาให้หรือยังว่าเราจะยังไงดีมีธีมธีมยังไงดี
อืมตอนนี้น่าจะแบบว่าอุบไว้ก่อนแล้วกันนะคะยัง
ใช่อะมีมีในใจจริงๆอ่ะฟังเพลงปุ๊บเริ่มจดละเริ่มจดว่าอยากได้อันไหนอะไรอย่างงี้แต่ว่าอุบไว้ก่อนจะได้เซอร์ไพรส์ทุกคนทีเดียว
เดี๋ยวก็ไปเจอกันเนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โอเคขอบคุณครับก็ฝากเลยครับเออเชิญ
ขอบคุณนะคะอ่ะได้ได้เลย
อ๋อซีรีส์ซีรีส์โหเลขเข้ามาเลข
ชวนที่มาชม
เดี๋ยวเราฝากเพลง
เข้ามา ซีรีส์เรื่องที่สามของลูกหมีซอนญ่านะคะเฮียกล้าวกับคุณสิ คุณแฟนบ้านนอกนะคะจะได้รับชมแล้วเร็วๆนี้นะคะจะเห็นทั้งสัตว์หลากหลายชนิด <laughs> ทุก
นักแสดงเยอะมากเรื่องนี้นะคะ เยอะสุดๆ แล้วก็ฝากเพลงของพวกเราด้วยเลยละกันนะคะ เพลงใหญ่ๆแล้วก็สาวสวนแตงเป็นเวอร์ชันของลูกหมีซอนญ่านะคะ คือคือนี่ชอบมากเลย คือมันเมื่อวานคือแบบกลับบ้านไปยังฝันว่าเต้นเพลงนี้อยู่ <laughs> ฝากทุกคนไปไปไปรับฟังกันด้วยนะคะ รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆที่ที่แฟนๆ น่าจะชอบกันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยฝากเป็นกำลังใจให้ลูกหมีซอนญ่าด้วยนะคะเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนค่ะผม
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวร้องไงนะถามแดงร้องไงนะ
สาวสวนแตงแห่งนั้นสะพัน
เอ้ย อีอย่าอินเกิน character อะเป็นตัวเอง
โอเคอ่ะถ่ายรูปแล้วลูก เดี๋ยวนี้นะหนึ่งสองสามครับโอเคครับ ไอ้เพลงต้นนี้ต่อจ้าไอ้นี่นะหนึ่งสองสามนี่เขาก็มีกันแต่เขาตาคนใจอย่างนี้ก็มี นะ ตัวนี้เลยครับ เขาอยู่คนจังหวัดเขาอยู่ไปดู ชื่อเพจน่ารักมากเลย ไปดูเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอใจแลกเบอร์โทร
ของเงินจ้ะ
เราไม่ได้ค่ะติดลิขสิทธิ์
มันนวลนวลนะมันมันหลอกตาใช่ไหม โอ้
ขอใจแลกเบอร์โทร
เหนียว
อ่ะ
เหนียวระวัง
บอกได้นะ เราไปหาที่ออกกำลังกาย ไปเข้าไปดูนะ มีเวลาเยอะ
อืม
เดี๋ยวฟัง ฟังฟัง พี่แต่ ที่เรื่อง ต้องฝึกเหินนะ เราต้องออกกำลังกายได้บ้างนะ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วลูกพี่ขอถ่ายรูปตรงนี้
ครับ ขอบคุณ
ได้
สองคน
ค่ะ
เลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
โอเคเนาะ
โอเคครับหนึ่งสองสามครับ